ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ห้า สาม
สวีเดนไหนครับ
ไปยัง
ต้องต้องมา
ต้องแหละ
ไปไหม
สักหน่อยสักหน่อย
ไปนะห้าสี่สามสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้หนุ่มๆมาในแบบไหนเอ่ยอะไรยังไงวันนี้
มาเริ่มฮะ
เริ่มจากน้องคุณก่อน
ผมมาในลุคแบรนด์ Saint Laurent ครับผมเป็นเสื้อสูทแบบ
ครับผม
smart smart แล้วก็ติดเซ็กซี่นิดๆครับ
ดีเซซีนี้
ใช่ครับ
ผมมาในนามของ Off White ครับผมเป็นเสื้อคอกลมแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันครับ
ครับผมผมมาในนามของโค้ชครับก็จะมีความ street แล้วก็ความเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวเองแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผมมาก
อืม
ครับ
แต่หนุ่มๆก็แบบว่าชอบแฟชั่นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ <laughs>
ครับ <laughs> ครับ
ครับผม Saint Laurent ฮะ
Off White ฮะโค้ช
Yeah coach yeah
Yeah
ครับผม
ครับผม
เอาจริงๆผมเอาของผมก่อนแล้วกันผมชอบเพราะว่าล่าสุดไปปารีสมาแล้วแบบว่าได้ได้ได้ชอบแต่งตัวที่ปารีสแบบประมาณนี้คือหมายถึงว่ามีเสื้อคอกลมแล้วก็มีแจ็คเก็ตสวมอะไรเงี้ยเลยแบบว่ารู้สึกถูกกับลุคประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ผมชอบนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวผอมนิดนึง แต่ว่าใส่อันนี้มันรู้สึกแบบไหล่มันแบบกระชับมัน smart แล้วก็
ไหล่กว้างไหล่กว้าง
แบบ ไหล่กว้างฮะ แล้วก็แบบติดเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงแบบว่านิดนึงอะแอบแอบแอบเผ็ดนิดนึงฮะ
แอบเผ็ด
ปกติเราแต่งแบบนี้อยู่แล้วป่ะ
ก็มีบ้างครับผม แต่ว่าได้ Saint Laurent มาก็ ครับก็ได้ใส่อย่างนี้ฮะ
ครับก็จริงๆก็เป็นเรียกว่า casual look ที่เหมือนแบบผมมาชอบใส่ประมาณนี้อยู่แล้วเวลาไม่ว่าจะเป็นแบบวันที่ไปเดินห้างไปเที่ยวไปถ่ายรูปหรือว่าเป็นวันที่ซ้อมเต้นก็ตามเพราะรู้สึกว่าแบบนี้มันมีความ street แล้วก็อันนี้ผมพูดไปมันมีความเป็นตัวผมมากก็เลยเหมือนแบบ
อืม
ค่อนข้างชอบลุคนี้ของโค้ชมากๆครับผม
ซ้อมเต้นนี้ใส่กระเป๋าเลยไหมฮะ ใส่กระเป๋าเต้นเลยปะ
โอ้เดี๋ยวลองดูครับ
อ่าครับผม
อย่างเมื่อกี้ให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆเดินแบบกันยังไงนะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ เมื่อกี้นี่ผมตบมืออย่างนี้เลย
จริงครับ
คนอื่นนี่ผมตบมือ
ถ่าย
แต่ว่าพอเพื่อนๆมา
ชอบ ตบอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยฮะแบบ
เห็นน้องไทยชอบแกล้งน้องไทยมองเห็นมองมองไปที่น้องไทยน้องไทยแอบยิ้มอยู่
ใช่ครับ ใช่มีพี่อรันแอบ
แอบแอบเดินอยู่มองมองเล่ๆอยู่อะไรอย่างงี้
หันมาเหล่ด้วยฮะ ใช่ครับ
น่ารักดีครับน่ารักดีใช่
น่ารักดีน่ารักดีชอบชอบลุคน้องเน็กด้วยวันนี้แบบเห็นแบบมาเป็นเดรสขาวๆ
ครับ
ปกติจะเดินด้วยกันปกติจะเดินด้วยกันแบบ
ชอบมาก เออปกติ
ใช่
แล้วแบบครั้งนี้มานั่งดูก็รู้สึกเออ
เป็น เป็นพี่ไงพี่
ครั้งนี้นั่งกินน้ำน้ำอัญชัน
ภูมิใจภูมิใจ
นั่งดูดน้ำอัญชันนั่งดู
น้ำมันชัน
นั่งตบมือครั้งแรกก็รู้สึก รู้สึกดีฮะครับขอบคุณครับ
รู้สึกดี อ่าเปลี่ยน position นิดนึง
ครับได้ฮะ
ครับ
ฝากงานวันนี้หน่อย
ฝากงานวันนี้
เป็นแฟชั่นเทรนด์
ครับก็ฝากงานอ่า World Fashion Trend ครับผมสยามพารากอน สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ พวกเรา BUS ก็มาในนามของ สาม แบรนด์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามงานนี้ด้วยครับผม
ครับ
มา
พูดถึงงานของเราหน่อย
งานของเรา
ฝากผลงาน
ครับผมช่วงนี้เดินสาย
อ๋อ
อ่า
ครับก็ความจริงล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลง Watch Your Step ไปครับก็ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ สองล้านครับผม
สองล้านแล้วก็ครับอยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันปั่นช่วยกันดูด้วยเพราะว่า
ไปถึงแบบว่า สิบล้านนะฮะครับก็เท่าไหร่ก็ได้เลย
ได้เท่าไหร่เลยแบบเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้เลยอยากให้ช่วยกัน
มีอะไรให้เป็นแฟนคะ
สิบล้านมีอะไรแฟนๆมีหัวใจให้ครับผมอ่า
<laughs> ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยครับผมเพิ่ง
ครับก็
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนาะใช่
เพิ่งใช่เพิ่ง launch แบบเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียก photo spoiler
เรียกว่าแบบเป็น release plan ละกัน
อ่า release plan
release plan ละกันว่า
ของซิงเกิลสาม
เราจะมีอะไรบ้างในแต่ละวันครับผมก็จริงๆวันนี้ก็เพิ่งมีแบบ
ครับ
challenge ปล่อย challenge ไป
challenge
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับให้เราไปแกะท่ากัน
ก็ถือว่าเป็นการ spoil spoil เยอะมากเลยวันนี้
ไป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 ดูได้ที่ไหนครับน้องพิม
ไปดูได้ที่ bus dot because of you I shine ครับใน
อ่าครับผมไปดูได้ครับ
ไอ จี ครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
ซึ่งเพลงใหม่เราก็จะวางแผนที่จะไปโชว์ในแต่ละเอ่อตรงแต่ละจุดใหญ่ๆเหมือนกันไหมคะ
ฟ้าไป
ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสที่มาที่นี่ด้วยครับ
อืม
ครับ
อ่ะอย่าง
ใช่ครับ
กิจกรรมล่าสุดที่ไปแบบหลาย ๆ ที่มาอย่างเงี้ยแบบว่าแฟนๆคือตามให้กำลังใจแบบหนาแน่น
ครับ อ๋อ ครับ busking
อืม
busking busking
busking
busking ครับ
ใช่
บอก
busking all day yeah
busking บอกเลยว่าก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกอะไรมันมันยิ่งใหญ่มากคือไม่ไม่นึกว่าคนจะมาดูมาดูเยอะขนาดนี้ครับก็เอาจริงอยากขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเรา busking ไม่ว่าจะอ่าห้างไหนก็ตามที่ไหนก็ตามก็
ใช่
ขอบคุณมากรู้สึกแบบได้ได้รับกำลังใจมาแบบอบอุ่นหัวใจมากครับ
อบอุ่นหัวใจ ใช่
อย่างกิจกรรมนี้มันเกิดจากอะไรอะทำไมเราถึงแบบเลือกตัวเนี้ยมาแบบแบบ
อ๋อหมายถึง busking ใช่ไหมฮะ
หมายถึงว่าทำไมอ๋อ
เหมือนในตอนแรกในรายการเจ็ดแปดเก้า Survival มันมี ที่เราเคยออกไปยี่สิบสี่คนอยู่แล้วครับ busking
ใช่เคยมี busking มาก่อน
ใช่ครับแล้ว
ครั้งแรกเลยครั้งแรกของเรา
ใช่ครับแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสไป busking ได้ไปเจอแฟนๆก็ รู้สึก รู้สึกดีแต่ว่ารู้สึกว่าโตขึ้นนิดนึงครับแต่ว่าก็ความรู้สึกที่มีให้แฟนๆหรือว่าแบบความอบอุ่นที่เขามีให้เราก็เหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อืม เดี๋ยวไม่เคยเปลี่ยน
มากขึ้นด้วยครับใช่
ใช่ครับ
อย่างนี้มีแผนไปหาแฟนๆต่างจังหวัดบ้างไหมอะไรยังไงไหมคะ
อุ้ยแผนต่างจังหวัดแล้วฮะ
อ๋อมีอยู่นะ
มีอยู่เหรอ
มีอยู่มีมีอยู่ครับแต่ว่าตรงนี้ต้องอุบอุบไว้ตามสไตล์
ให้เป็นเรื่อง
อ่า
แต่ว่า
ของอนาคตนะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับตอบแบบนี้ดารา
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของอนางอฮะอนาคต
<laughs> อนาคต
ครับ
เออ
ครับ
อยากล้วงอะไรต้องถามจากขวา
อ่ะ ต้องถามพีมพีมจะบอก
ถามอะไรฮะเดี๋ยวไม่ถามผมถามพี่กลับนะฮะ
<laughs>
ครับ
อ่ะอย่างล่าสุดปิดที่สุดท้ายด้วยที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมประกาศชื่อด้อม
อ่า be us
Phantom BEUS เป็น BEUS วะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อ่า
อ่ะ
อุ้ยนี่คืออะไรฮะ
สอนวิธีออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องเลยค่ะ
เออ
ขอออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
อ่า be us
BEUS ครับ
be us ครับ
ไม่ไม่มีมากกว่านั้นฮะ BEUS ครับผม
ครับผม be us อย่างเดียว
ไม่มีแบบเรียกแบบน่ารักน่ารักเป็นน้องบีอาร์
น้อง BEUS ของบัสอ้วน
อุ้ย
มีคนเอ้ย BEUS ของบัสอ้วนมีคนชอบเขียน
ได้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 
ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
ทำไมถึงต้องเป็น BEUS ฮะ
อ่า
ก็
ก็ อ่ะก็ก็เดิมทีเหมือนแบบว่าเราเราอยากจะตั้งชื่อด้อมที่มันมีความคล้ายๆกับชื่อของเราคือ BUS ใช่ไหมฮะก็เลยแบบว่าได้ได้ชื่อหนึ่งมาคือ BEUS ซึ่ง
us us
ซึ่ง BEUS ตอนแรกมันเป็นเหมือนแบบว่าสองคำที่ไม่ได้ไม่ได้ต่อกัน ก็เลยแบบพยายามหาชื่ออื่นๆบ้างแต่สุดท้ายมันก็เหมือนแบบว่ากลับมาที่ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะเราก็สืบหาความหมายต่อความหมายมันก็คือ
อืม ชอบความหมาย มาเป็นเรา
เหมือนแบบ มันเป็นเราอยากให้อยากให้อยู่กับพวกเราอยาก
มาเป็นเราใช่
มาเป็นพวกเรา
อยากอยากแบบว่าให้ให้ทุกคนเหมือนแบบ be together with us อะไรอย่างเงี้ยแบบมาอยู่กับพวกเรามันเลยมี
ใช่
quote ที่ว่าแบบว่าอ่าอะไรนะ be with
B R with
B
be us with bus be be with bus be us
ใช่ B with
อ่าใช
อ่า
่
ใช่มันเลยมันเลยมันเป็นที่มาของ be us ครับผม
บี us ของบัสอ้วนฮะ
be us ของ bus อ้วน
เออบัสด้วยเออเป็นไงเช็คเช็คเช็ค
มันอ้วนอ่ะ
feedback แฟนๆเขาว่ายังไงไหมเขา happy ไหมชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีเนี่ยมีมีคนหนึ่งเห็นในทวิตเขาบอกว่าเอ้ยในใน
อ๋อก็
X เขาบอกว่า
ในเอ็กเอ็กค่ะ
บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันว่าแล้วว่าชื่อนี้ฉันแบบทายถูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คนนั้นก็คือนั่งอยู่ด้านหน้าเลยครับ busking แบบว่าเขาก็ตอนตอนที่เรายื่นไมค์ถามเขาว่าเนี่ยคิดว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อ่ะ
มีคนพูดว่า BEUS นะผมก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอา
มาจากไหน
มาจากไหนหรือว่าเขาแบบน่าจะเก่งมากครับ
อ่า ครับเก่งมากเก่งมากอุ้ยเก่งมากเก่งมาก
BEUS
อ่ะน้องภูล่ะน้องภูได้เช็คบ้างหรือเปล่า
เดาถูก
ก็ก็เช็คครับแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าคนที่ดีใจกับแฟนคลับก็น่าเป็นพวกเราด้วยที่เหมือนแบบ ได้มีชื่อเรียกให้แฟนๆและทีเพราะเหมือนแบบพวกเราก็คิดกันมานาน แล้วก็แบบไตร่ตรองกันมานานมากกว่าที่แบบ
ใช่
ใช่
จะสรุปออกมาเป็น BEUS ก็จริงๆ รู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าจริงๆประกาศที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะแล้วเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพวกเราก็เคย busking ไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ยัง
กลับมาแล้วใช่
ใช่
เป็น
trainee
trainee เจ็ดแปด
เทรนนี่
กันอยู่
เก้าก็พอได้กลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆอีกครั้งก็รู้สึกอบอุ่นใจครับแล้วก็รู้สึกพิเศษมากๆที่ได้ประกาศพร้อมกับแฟนๆณตอนนั้นเลย
อย่า
ใช่
ซึ่งน้อง บี เอส เราก็คือแบบโตขึ้นเรื่อยๆเลยทุกวันด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อย
อะไรนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆใครยังไม่เป็น BEUS เนี่ยก็ครับก็ลองมาเป็น BEUS ได้นะครับของบัสอ้วนฮะ
ลองได้ครับ ใคร เล่นไม่หยุดเล่นไม่หยุดเลยอันนี้
สามรอบแล้วสามรอบแล้วนะ ใช่ครับ ผมถามพี่กลับแล้วนะไม่มีอะไร
ล่าสุดเพื่อนๆก็กำลังจะตามมาติดๆแล้ว
อ่า
กำลัง
อ๋อน้องไดซ์ไดซ์
อ๋อ
น้องลูกเต๋าลูกเต๋า
น้องลูกเต๋า
ลูกเต๋า
น้องลูกเต๋า
ครับก็
ลูกน้องบัตรวันอ่ะ
ของบัสอ้วนใช่ไหมฮะ อันนี้
อ่ายังไงฮะ
ยังไงฮะจะยังไงฮะ
ไม่ไม่ถึงว่า
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนกำลังจะแบบว่าเดบิวต์แล้ว
ผมเห็นช่วงนี้เขาก็อาจจะซุ่มซ้อมอ่ะ
ก็แบบซ้อมเอ
ซ้อมถ่าย
เห็นเข้า
อ
นู่นถ่าย
มาทุก
ถ่าย
นี่
วัน
นู่นถ่ายนี่อะไรอย่างงี้
เออ
เห็นเข้ามาทุกวันไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันแบบ
กินกินข้าวข้างกันอยู่
ใช่แล้วก็แบบต้องรีบกินข้าวรีบไปแบบว่าไปอยู่ในห้องเออใช่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเตรียมการเดบิวต์แบบเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เขาก็ซ้อมกันอยู่อย่างหนักครับผมของ
ซ้อมไปอยู่ในห้องซ้อมอะไรอย่างงี้ ใช่
เอาเป็นว่าเห็นทุกอย่างนะครับ
น้องลูกเต๋า
เห็นทุก
อุบไว้ก่อน
เนี่ยเห็นทุกอย่างแต่ขออุบไว้ก่อนอ่า
ใช่ครับ ดีฮะดีแน่นอนครับรอติดตาม
ครับผม
ก็ภูมิใจมากๆภูมิใจ
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างนั้นเราจะมีโอกาสเห็นแบบว่าพวกคุณแบบว่า stage ร่วมกันไหม
ผมว่ามีแน่นอนไหมนั่น
อ๋ออันนี้ผม
ก็ควรจะมีไหม
ก็
ผมก็คาดคาดคาด
น่าจะมีอ่ะเออ
ถ้า
หวังนะฮะ
ถ้าอยาก ความจริงส่วนตัวก็อยากให้มีครับ แต่ก็ยังยังไม่รู้แล้วกันว่า
อืม
อืม
ไม่รู้กันว่าจริง ๆ แล้ว process ในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ก็ขอขอให้ให้ขอติดตามไว้ก่อนครับ
อืมอืม ใช่ครับเราอยากร่วมงานกันอยู่แล้วครับ
แต่อยู่ใกล้กันนิดเดียวครับไม่ต้องห่วงครับ
อยู่กันโอ้เจอกันตลอดทุกวัน
ใช่ อยู่ในใจอยู่ข้างซ้าย
อุ้ย
แล้วในฐานะเป็นรุ่นพี่เขาล่ะ เราแบบมีการแบบว่าแนะนำอะไรยังไงเขาไหม
โห
โอ้โห
หรือว่ามีการแบบ
อุ้ย
แนะนำเหรอฮะ
รับน้องอะไรเขาไหม
เขินเลยเรียกเป็นรุ่นพี่ครับเราเรียกว่าเรียกว่าเราโตมาด้วยกันดีกว่าแค่แค่มีเหมือนมีคนที่มันฟักออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
อ่า ฟูมฟักออกมาก่อน
ฟูมฟักออกมาก่อนใช่เหมือนฟักไข่ออกมาก่อนใช่แต่ว่า
อ่า ฟักไข่ออกมาก่อนอ่ะ
คือระยะเวลาการโตเนี่ยเราโตมาด้วยกันแล้วก็แบบเราเรียนรู้อะไรมาพร้อมกันก็อยากให้
อ่ะ
รักพวกเราแล้วก็รัก DICE เหมือนกันครับผมเพราะพวกเราก็ เป็น relationship ที่ดีต่อกันมาตลอด
ครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวเดียวกัน
เติบโตมาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
อ่ะค่ะงั้นฝากหน่อยทั้งบัสทั้งน้องไดฝากแฟนๆให้ติดตามพวกเรา
ได้ครับอ่ะน้องภูพูดสักหน่อยไหม
ให้น้องภูฝาก
ได้ฮะ
อ่าน้องภูฝากน้องภูฝาก
ก็แน่นอนครับว่า
ไปแล้วภู
ฝากพวกเรา BUS Because of You I Shine แล้วก็ น้องชายของพวกเราน้องลูกเต๋า
ได้ ไดซันเรย์
DICE Sunray นะฮะ
ไดซุนเรย์ครับ
ก็เร็วๆนี้ทั้ง
ครับผม
DICE แล้วก็ทั้ง BUS เลยก็จะมีผลงานแน่ๆไงก็อยากให้ทุกคนติดตามใน
ทาดาเลเบล
YouTube Label สี
เลเบลหรือเลเบล
เลเบลเลเบล
ทาดาเลเบลฮะ
สีครับน้ำเงินน้ำเงิน
เราเป็นคนไทยเรา
แค่เราแค่เราแค่เรา
ครับ อ๋อพอดีผมพูดเป็นแต่แซงโลลองฮะ
เอ้ย
เอออ๋อ ขอโทษนะ
ไปเรื่อย
ทาเลเบลครับผม
อะไรเบลครับ
สุดท้ายเปิด
สีน้ำเงิน
อ่ะสุดท้ายเปิดโอกาสให้คุณทีม
ฝากติดตามด้วยครับครับ
spoil ซิงเกิลต่อไปเลยค่ะ
อะอะไรนะฮะ
เปิดโอกาสให้ spoil ซิงเกิลต่อไปกำลัง
ผม ไม่ถนัด spoil ครับ main spoil เขาเดินแบบอยู่เมื่อกี้
อ่า
ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็น
บี อาร์
BEUS ของบัสอ้วนเนี่ยก็อยากให้ มาเป็นสี่รอบแล้วใช่ฮะอยากให้มาเป็น BEUS แล้วก็ สัญญาว่าพวกเราจะทำผลงานออกมาแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้ BEUS ทุกคนนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
บัสอ้วนมาจากอะไรอ่ะ
ขอกล้องล่างไหมคะเด็ก
พูดน้ำลายเปียกมาแล้ว
<laughs>
ครับ
อ่ะอ่ะกล้องนี้ น้องภูน้องภูกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามอ่ะสาม